วันหยังมื้อนี้ วันอาทิตย์เนาะ พากันมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะ บรรยากาศอยู่ภูหยัง ภูพานดอนเต่างอยว่าซั่นเพิ่นว่า แม่แพรวาก็บ่เคยมาเนาะค่ะ อิ่มไม่ได้กินข้าวนี่ กินข้าวก่อนจะไปหาเห็ดพี่น้อง แจ่วปลาแดกเก็บไว้ ข้าวก็ห่อมาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงใส่เปี้ยนมัดมัด คุณน้ำก็ได้ นี่แหละบรรยากาศมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> มา คุณน่ะ
แล้วก็จะไปบ้านหรือว่านั่งนี่ค่ะ
คุณน่ะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บ่อนหาเห็ดกะจอดรถ มาหาเห็ดเผาะพี่น้อง
ลงไปป่าแล้ว
ได้บ่ได้ก็เบิ่งไปซื่อๆ มาเบิ่งคนหาเห็ด
มันถูกต้อง มันถูกต้องแล้ว ถูกต้อง
รถก็จอดตามทางตามนั้นเนาะ บรรยากาศมาหาเห็ดมื้อนี้เนาะ จักสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง หังมา ถ้าเบิ่งเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ คุณน่ะรถเพิ่นคันนี้ก็ได้ พากันมาจอดไว้ กำลังสิเตรียมตัวเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเห็ด
เออ หันพี่น้องเอ้ย ไล่
พี่น้องเอ้ย
ไปเด้
จักบ้านใดบ้านใดพี่น้องมาเจอกัน อุ้ย รถก็หลาย ปานว่าเอาบุญ ผู้ตามหนทงหนทางตามหยังเพิ่นจอดไว้เนาะพี่น้องเนาะ มึงเข้าไปหาเห็ดซะก่อน
มาจากไหน
บรรยากาศบ่อนหาเห็ดนะพี่น้องเนาะ
นี่นะเจ็บอันนี้นะเมื่อวานนี่มา
พวมสิพ้อพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งมานี่ นี่ มันแค่เห็นวันนี้จังสิเขี่ยเนาะ แค่บ่เห็นบ่จังสิเขี่ยนะได้ พอดอกเดียวพี่น้อง สองดอก
สองดอก
เห็ดเผาะเนาะพี่น้องเอ้ย ซาเพิ่นก็ซาดีเด้ เพิ่นมาก็เพื่อสิได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เอ้ย เพื่อสิได้พี่น้อง เห็ดเผาะมาหาอยู่ภู บรรยากาศก็ได้ เหื่อออกพี่น้อง ฮ้อน <laughs> มีแต่โง่นหินเนาะ หาก็ได้สี่ดอก พี่น้องเอ้ย ขวดเขี่ยอยู่หั่นเลย ฮ้อนแดด โอ้ กว่าสิได้เห็ดแต่ละดอกเนาะพี่น้องคุณนะ อันนี้ก็อยู่ป่าเห็ดนะ อยู่ตามโง่นภูโง่นเขานะพี่น้องเอ้ย หาเห็ด เพื่อสิได้แต่ละดอก ได้บ่ละดอกสองดอกสามดอกพี่น้อง เก็บแบบนี้แหละพี่น้อง ตื้มกันหลายดอก เพื่อสิได้เห็ดเผาะเมือกินพี่น้องเอ้ย ไม่ธรรมดาเลยพี่น้อง เขี่ยอยู่หั่นล่ะพี่น้อง ควัดๆ เขี่ยๆ เห็นหมู่ละสะออนเนาะพี่น้องเนาะ พวมสิมาพ้อพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่หลายภูหลายเพอละ มาหามาสัมผัสด้วยตัวเองนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อย กว่าสิได้เห็ดเผาะ เห็ดเผาะพี่น้องเฮา ได้บ่อนละดอกสองดอกคือเก่าหั่นน่ะ ได้มาหาด้วยตัวเองพี่น้องเอ้ย จะฮู้จักว่ามันเพื่อสิได้เห็ดเผาะมันส่ำใดเนาะพี่น้อง เบิ่งแหม กะทั้งม่วนทั้งเมื่อยพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศพร้อมคัก บรรยากาศอยู่ภูเนาะพี่น้อง มาหาเห็ดเผาะ มีแต่โง่นหินเนาะ แม่แพรวาขึ้นมาหาก่อนหมู่พี่น้อง บรรยากาศ หมู่อยู่ข้างล่างเนาะ แม่แพรวามาหาก่อนหมู่อยู่เทิงจอม บรรยากาศก็สวยงามอยู่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ นั่นน่ะ ภูนั่นก็ได้พี่น้อง บรรยากาศก็ดีดี หาเห็ดเผาะเมื่อยก็พักพี่น้อง พุ้นน่ะ บ่อนเซาก็ได้คักแท้โง่นหิน เห็ดเผาะกะ <laughs> ได้บ่หลาย พออยู่พอกิน